รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมอ่านคล่อง เขียนดี ลายมือสวย ด้วยกระบวนการทักษะบันไดสี่ขั้น เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่คล่อง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ผู้นำเสนอดิฉัน นางสาวเนตรชนกมั่นพุทธ ตำแหน่ง ครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ จากการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง พบว่านักเรียนหลายคนยังอ่านไม่คล่อง เขียนไม่ถูกต้อง สะกดคำผิด และไม่สามารถเขียนตามคำบอกได้ ซึ่งส่งผลต่อการเรียนในรายวิชาอื่น ๆ อีกด้วย และก่อให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในการอ่าน การเขียน จึงจำเป็นต้องมีแนวทางการสอนที่เป็นระบบ เรียงลำดับจากง่ายไปยาก จุดประสงค์ หนึ่ง ต้องการให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีพัฒนาการด้านการอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง นักเรียนเกิดความสนใจและมีแรงจูงใจในการเรียนภาษาไทยมากยิ่งขึ้น สาม ครูสามารถใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สี่ โรงเรียนมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปขยายผลในระดับชั้นอื่น หรือโรงเรียนอื่นได้ กระบวนการขั้นตอนดำเนินงาน ใช้โมเดล พี ดี ซี เอ Plan ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์บริบท ศึกษาหลักสูตร รายวิชาภาษาไทยและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้อง Do ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแผนจัดกิจกรรมตามลำดับทักษะบันไดสี่ขั้น Act สรุปผลการดำเนินงานนวัตกรรม ปรับปรุงชุดกิจกรรมให้เหมาะสมยิ่งขึ้น Check เปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ทักษะบันไดสี่ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง การแจกลูกสะกดคำ ขั้นที่ สอง อ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่ สาม คัดลายมือซ้ำอีกที และขั้นที่ สี่ เขียนตามคำบอกทุกชั่วโมง กระบวนการทักษะบันไดสี่ขั้น มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง แจกลูกสะกดคำหนูทำได้ นักเรียนร่วมกันเล่นเกมผสมคำสระในภาษาไทยค่ะ โดยครูแจกบัตรพยัญชนะให้นักเรียนคนละหนึ่งบัตร นักเรียนนำบัตรพยัญชนะที่ครูแจก มาผสมกับสระที่ครูสุ่มหยิบขึ้นมา โดยใช้เพลงประกอบ ส่วนขั้นที่สอง อ่านคำย้ำวิถี ครูนำนักเรียนอ่านคำที่เขียนอยู่บนกระดาน คำละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หรือจนกว่าเด็กจะมีทักษะ นักเรียนร่วมเล่นเกม เก็บผักอ่านคำ เพื่อฝึกอ่านคำ เมื่อเล่นเสร็จ ครูนำนักเรียนอ่านคำอีกครั้ง คำละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะบันไดสี่ขั้น โดยจะให้นักเรียนทำขั้นที่สอง คือ อ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่สาม คัดลายมือซ้ำอีกที ครูผู้สอนให้นักเรียนทำแบบฝึก โดยให้นักเรียนคัดลายมือ ลงในใบงานที่ครูให้
ทออะทะลออุลุทะลุทะลุทะลุ กออกอบอบัวกอบัวกอบัวกอบัว ลออะละ บออัมบัม ละบัมละบัมละ
ทักษะบันไดสี่ขั้น ขั้นที่หนึ่ง การแจกลูกสะกดคำ ขั้นที่สอง อ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่สาม คัดลายมือซ้ำอีกที และขั้นที่สี่ เขียนตามคำบอกทุกชั่วโมง นี่คือรูปแบบของนวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ค่ะ